ครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลล์หมูจากประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดครับ วันนี้นะครับผมมีรถจะมาแนะนำนะครับคุณลูกค้าเป็นรถคันนี้เลยครับ Honda City คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่น SV นะครับ มาพร้อมกับ ไฟหน้าครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไฟสปอตไลท์ ครับไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานครับคุณลูกค้า คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งสีดำนะครับ ยางขอบสิบห้าครับล้อแม็กขอบสิบห้าครับตัวนี้ สวยมากครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับคุณลูกค้า ที่เปิดประตูโครเมียมครับคันนี้ ครับผม มาเดินดูสภาพโดยรวมของรถเลยนะครับรถคันนี้พร้อมมากครับสวยมากครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีแต่งแค่ล้อแม็กนะครับคุณลูกค้าคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ จากประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดครับ เนี่ยครับตัวรถสีน้ำตาลสวยมากครับ ครับต่อมานะครับผมจะพามาดูด้านท้ายของรถนะครับนี่ครับด้านท้ายของรถกว้างขวางสะดวกสบายครับตัวนี้จุของได้เยอะจริงๆครับคุณลูกค้าตัวนี้ มาพร้อมกับ ถาดเนี่ยครับถาดกันรองนะครับรองกันเปื้อนนะครับมาพร้อมกับล้ออะไหล่ชุดเครื่องมือครบครับตัวนี้ เดิมๆครับจากโรงงาน ลูกค้าท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากครับ ครับผมมาดูภายในรถกันบ้างนะครับคันนี้อย่างที่บอกนะครับเป็น Honda City รุ่น SV นะครับเป็นตัวท็อปนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโตเมติกนะครับนี่ครับเกียร์ออโตเมติก โอเคครับ เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีปรับแต่งนะครับ รถคันนี้สวยมากครับ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับ เอ่อเสียง ได้จากพวงมาลัยนะครับ เสียงเครื่องเล่น ครับผม ที่สำคัญตัวนี้อย่างที่บอกเป็น SV นะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะครับ ออปชันตัวนี้มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ภายในอย่างที่เห็นนะครับผม รถสวยมาก ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคุณลูกค้า รถสวยจริงๆ คันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากครับ กับโปรโมชั่นดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดนะครับผม นี่ครับ เบาะนั่งกว้างขวางสะดวกสบายครับ ภายในสะอาดสะอ้าน บ่งบอกได้ถึงเจ้าของเดิมใช้รักษามากครับคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียงแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แปดพันกิโลเท่านั้นเองครับ รถสวยครับ รถบ้านแท้ตัวนี้สวยครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ ต่อมานะครับ ผมจะพามาดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่นะครับ ภายใน เบาะนั่งสะอาดสะอ้านครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ตัวนี้สวยมาก มาพร้อมกับที่พักแขนนะครับ ที่เท้าแขนตัวนี้ ครับ กันความเมื่อยล้า ระหว่างเดินทางไกลครับ ตัวนี้รถสวยครับ เนี่ยครับภายใน โอเคครับ ครับผม ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับ ดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับคุณลูกค้า ตรงนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายเกษตรกร ขายของออนไลน์ ก่อสร้างทุกอาชีพครับ สามารถออกรถได้ เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านนะครับ ส่งมอบรถถึงบ้าน ตรงนี้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับยินดีให้บริการครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมได้โดยตรงครับ ผมเซลล์หมูครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ ครับคุณลูกค้า ตรงนี้ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากครับ ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ